ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Real ในเกม Pinkpanther มาเลือกภาษากันเลย English Option Keyboard โอเค Option เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันเลย Pinkpanther เกมไงดูกัน ก็หลายๆคนคงจะรู้จักนะ Pinkpanther นะ ไอแมวชมพูที่ชอบขโมยของอะไรนักสืบประมาณเนี้ย แล้วจะมีตัวแล้วคนแคะอะไรเนี่ย คอยไล่เนาะตามการ์ตูน อันนี้อะไรวะเนี่ย ไอ2.45นี่คือเวลาที่จำกัดเปล่าวะ ต้องจบภายในหรือว่าอะไร ไม่รู้นะ กุญแจเข้าเรืออ้าวไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไง ให้หาอะไรยังไม่รู้เลย มาเริ่มกันเลยเดี๋ยว นี่ไงตัวนี่ไง ไอ้มืดนี่ไงหนึ่ง กล้วยไปให้ลิง ภารกิจ กล้วยไปให้ลิง เอา แล้วก็เอาระเบิดไปวางที่กล่อง จิบไก่มา แล้วก็ไปวางระเบิดอีกทีหนึ่ง แล้วก็กุญแจหนี โอเค เดี๋ยวตอนนี้ด่านเรือ ไม่รู้กัน หนุกตรงไหนว่าเกมนี้ ภาพอย่างนี้ หนุกยังไงต้องดูฮะ ไม่ดูมันจะ อยู่ไม่ได้แน่นอน มา เริ่มละ เหรียญ เหรียญ ไอ Pinkpanther นี่รู้สึกว่าตอนเด็กๆผมจะดูนะ อะไรวะ เก่ามากแล้ว เป็นการ์ตูนโบราณแล้ว <laughs> การ์ตูนมันเป็นการ์ตูนใบ้เปล่าวะ ไม่มีการพูดอะไรประมาณนี้ เจอโจทย์ครับ เจอโจทย์ เจอโจทย์ มา โอ้ย เจ็บเว้ย ตามลูกศร ตามลูกศร กล้วย มาได้กล้วยแล้ว หยิบกล้วย หยิบ มา อันนี้ก็ให้ระเบิดไปวาง เอากล้วยไปให้ลิง ลิง ลิงอยู่ไหน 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 หัวใจ อยู่นี่ไง เอาไปเลย เอาไปแดกซะ ว่า ระเบิดอยู่นี่ ว้า อะไรวะ อ้าว ไอ้เหี้ยระเบิด 20 วิ โห ลืมดูเวลา ระเบิดคามือแน่เลย แตกคามือ เฮ้ย ไม่ใช่ มา ระเบิด ระเบิด ปึ๊บ ชมผลงานก่อน 4 3 2 ฟืบ โกโก้คัน เอาอาหาร เมื่อกี้เห็นอาหารอยู่บนโต๊ะ เดี๋ยว อยู่ที่เดียวกัน เล่นไม่ยากนะว่า game นี้นี่ง่ายๆไม่ได้ยาก เนี่ยไก่ ขวา ช่วงชิงเชี่ยว้าวมันตัวไล่ตาม ขากระสั้นยังจะไล่กูอีก เก็บเหรียญโอ้เหรียญไม่หมดเลย อู้ ลงท่อ หลบหนีเสร็จสิ้นครับหลบหนี เย่หัวใจ เดี๋ยวเอาไก่มาแล้วเอ้ยตัวโดนไล่ เอ้ยจีตูแล้วเอ้ยพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยโดนโอ้โดนป้นเย่ โอ้ยโจด ทืบแม่งดิ มารีบจบให้ไวให้เร็วถ้าทำได้เอาไปเลย1 ล้าน กูมาแล้วเอา กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไปแล้วกูมากูก็ไปแล้วมึงอย่าหวังอย่าหวังไก่กูอย่าแตะ มาไป ไปเรื่อยๆชึบสเต็ป ไก่ไก่ ไป อะไร อะไรเอ่ยกุญแจเจอแล้ว อะไรเนี่ยหาย โถงนี้ โผล่นี้โผล่นี้รูตรงกลางไปโผล่นู่น เก็บกุญแจแล้ววิ่งหนีแน่เลยมีหาได้ไหมไปเอา โอ้ ปื้มไปแล้ว จังหวะนี้ เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยตัวเจอตัวเหี้ยโอ้ เดี๋ยวมาสำรวจแมปกัน เห็นหัวใจอยู่ข้างล่างเก็บ ระเบิดอยู่นี่ไงโถเอ้ย เอาระเบิดไปวาง จะเปิดทาง ระเบิด เอ้ยมึงเจอโจทย์เก่าโจทย์เก่า เอ็งเลื่อนไอ้เหี้ย ชืบ ปึ๊บปึ๊บอย่างรวดเร็วครับ ไป แล้วก็ไปเอากุญแจ เดี๋ยวอันนี้ ลงไงวะ อ้อยอย่ามึงอย่าโอ้ กุญแจ เมืองอันนี้หายมาฝั่งนี้ หนึ่งสอง สาม ไปเร็วไปเร็วไปเร็วจี้ตูดกูแล้วมึงไอ้จะรอตูดแล้วไปแล้ว เอ้ยตัวเหี้ย เอ้ยจะรอบอกว่ามาไล่ตูดมาแล้วเฮ้ยจะบินบินบินเอ้ยจุบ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 เอ้ยเอ้ยมันลื่นดื้อเอ้ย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 ไป ตูดตูดกูเอ้ย กึก เอ้ย ไปไงวะ เอ้ยอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งรีบเอ้ย เอ้ยโอ้โดนจ้วง อยู่นี่ ถ้ากูตกใจ ข้างล่างมีเหรียญไหม แดกแดก โอ้ยขวางทางขวางทาง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มาครั้งนี้ต้องสำเร็จครับรู้ทาง กู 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 กูรู้ทางแล้วกูรู้ทางแล้วกูรู้ทางแล้วรู้ทางแล้ว ไม่ปล่อยแน่ไม่ปล่อยแน่ไล่กูไม่ทันนะเด้ กูนี่เสือเพ่นนะเว้ย โชว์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 เทพโชว์เทพ นิดเดียวนิดเดียว เย็ด โอ้ record time 2.45 ใช้เวลาไปตั้ง6 นาทีหอยหอยหอยเป็ด โอ้ยเอาซะ เหนื่อยเลย one to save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  yeah one to save save complete yeah yeah กุญแจหนึ่งดอก เยสมาแล้วสองดอกต่อไปต้องแบบนี้แน่นอน save อีกรอบแบบ2 ดอกอันนี้3 ดอก ต่อไปต่อไปต่อไปแบบไหนดีวะ เอางี้ ต่อไปผมจะเล่นแบบนี้แล้วกัน โอเค โอเค part หน้าต่อแบบนี้นะจ๊ะ โอเคจ้ะวันนี้ก็เริ่มมาประมาณ10 นาทีแล้วถึงยังวะ น่าจะถึงแล้วแหละ ยอยอไปดูแบบอีกสักนิดนึงเดี๋ยว ซื้อของเหรอวะ ซื้อรูปช่างแม่งอะตอนนี้ตังค์ไม่พอ แม่งมีหลายด่านใช่ไหมดูสังนี่สิน่าจะเป็นด่านข้างหลัง คุณลองสังเกตนะฮะตรงอะไรวะล่างขวาของจอจะมีรูปบ้านอยู่อะ นั่นแหละก็คือด่านที่เราผ่านไปแล้วจะเป็นสีชมพู ก็ยังเหลืออีกประมาณ1 2 10ด่านโอเคเหลือ10ด่านที่ผมต้องเคลียร์นะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ Pinkpanther part 1ก็จบไปแล้วนะฮะ ก็มาติดตามกัน part 2ต่อไปแล้วกัน ก็สุขสันต์โชคดีครับสวัสดีครับ